ครับ แดดออกนะครับไก่ก็นอนเล่นดินนะครับแล้วก็นี่นะครับ เจ้าปังตอครับ หลุดแล้วครับ ไฟเดียวครับผม ปีนี้นะครับเสมอนะครับ ก็ พักผสมก่อนนะครับเดี๋ยวดูนะครับช่วงถ่ายขนเสร็จว่ามันจะพอมีสภาพสดพอที่ มันจะชนได้ไหมครับผมนี่ครับ เจ้าปังตอนะครับ ขงเบ้งครับ นิลมังกรครับ ไรทอง ฝั่งนี้ตอนเช้าก็จะวิ่งนะครับวิ่งเล่นดินนะครับปล่อยเล่นดินบ้างนะครับแต่ถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะครับ อากาศดีๆแบบนี้นะครับแดดออกแล้วก็จะปล่อยให้กินหญ้านะครับนี่นะครับ นี่คือโซนพ่อพันธุ์อย่างเดียวนะครับไม่มีไก่อื่นเข้ามานะครับ ปิดสูงนะครับ